โยมาอยู่กันในเกม ROGUE COMPANY กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้มาเล่นโหมด 6v6 ละกันเล่นตัวนี้ละ ตัว ทารอนนะครับ ตัวนี้เลยแทรอนแทลินแทรอนทาแลน โอเค จัดไปตัวนี้แหละครับผมลุยกันในโหมด 6v6 นะครับ ตัวนี้มันก็ เก่งอยู่เป็นตัวที่ผมชอบอีกหนึ่งตัว ตัวที่แบบอยู่ในแบบลูกรักผมเหมือนกันนะตัวนี้โอเคลุยเลยไม่ต้องพูดให้ เยอะเกินไปจัดไป มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่าน Factory เหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิมอะไร เป็นด่านที่เล่นบ่อยที่สุดละ โอเค งั้นเล่นปืนอะไรดี ปืนอะไรดีวะ
<laughs>
นี่ละกัน MXR นะครับผมกระบอกนี้เลย ก็เป็นปืนที่ดี อยู่ประมาณหนึ่ง จัดไป เป็นปืนที่ยิงทีละนัดนะครับ เป็นหมวดปืนหมวดอะไรแล้ววะ หมวดอะไรสักอย่างครับ เป็นแต่มันยิงแบบ semi-auto อะ คือยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ โอเค ยิงแบบทีละนัดครับพูดง่ายๆครับผม โอเค ลุย ไม่รู้จะสู้ได้เปล่า กับปืนนี้นะ ถ้าเล่นปืนดีๆอะผมแบบสบาย แต่ปืนนี้ก็ไม่ใช่ว่าปืนไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยชอบ ปืนแบบประเภทเนี้ย เจอหนึ่งครับผม โอเค เจอก็ตายเลย ตายเลยไม่เคยกลัว
Oh shit.
What the hell
Fuck you over
โอเคโดนหัวไปทีครับ ไอตัวนี้ทำอะไร What มันเห็นกู
Oh, up there.
ไปละกรู ไปละกูรู กูรู เซียนปะเนี่ยมึง จุกไอสัตว์จุกเก่ง ตัวมันชื่อจุกมันก็จุกสมชื่อ โอเคได้ไป3ครับผมไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามว่าโหดเปล่า โหดเปล่าละเจ้านาย โอเคเอาไปก่อน ไอแม่สมอน แม่สมอเรือ What the โอเค ตัวนู้นทำเก๋าจัด แม่สมอเรือ แม่สมอเรือเหลือรับประทาน โอเค ด้านในมีคน ผมเห็นล่าตัวนี้ซนด้วย ซน โอ้โห ไม่ตาย ซนเฮืองเมียนปะเนี่ย โอเค เอาปืนมาอีกขั้น แล้วก็อัพ
Oh man,
ไอ้นี่มาเลย
I can't help nobody right now.
เอาขวานมาเลยครับผม
I'm just getting shot by two different angles.
โอเค จัดไป
Yeah.
ได้มา5ตัวแล้วนะ โคตรชัวร์ ชัวร์เมนี่ปะเนี่ย โอเค โอ้ตัวนู้นตายไง ตายอย่างเขียดมันบอก โอ้ ทีมเฮ่อะไรเนี่ย ทำไมสู้ไม่ได้ ตาย ได้อยู่ ได้อยู่ปู่มาหามุนี มาเดสัตว์ โอ้ โหเลือดเหลือ6ไอ้จกกระเปรต จะวัดก็ได้นะหน้าสัตว์ มาดิ ไอ้หน้าสัตว์ประหลาด โอเคมันไม่กล้ามาว่ะแล้วผมเพิ่งได้7ตัวผมขอ20คุณคิดว่ายิบย่อยหรือเปล่า20ยิบย่อยนะอุ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะโอ้ ฉลาดแกมโกงไอ้สัตว์นี่ โว้ว โอ้โหเยอะจัด เยอะจุง โอ้มันเมา มันปาน้ำเมามา ดูดิปาน้ำเมาแต่ผมยิงโดนแต่ผมยิงโดน ผมไม่เมา โอ้โหด้านหลัง ไอ้สังเหรอครับมาแบบนี้ มาผมเอาปืนให้เต็มเลย โคตรสังคทายก ไอ้สัตว์ไป ได้มา8ละ อีก12ตัว มาไอ้พวกฝรั่งแม่งพูดกันเยอะจัด โว้วเหี้ยอะไรเนี่ยโหเหี้ยนี่อีกละ แม่งเล่นบิชอปด้วยไงบิชอป เล่นบิชอปบิชอป จัดไป โอ้เพิ่งได้8ตัว ไอ้พวกฝรั่งมังคุดแม่งพูดกันเยอะนะ โอเคเห็นคลิปเห็นเปล่าเห็นหนึ่ง เห็น1 ถึง 2ครับผม โอ้โหแย่งแม่นนะมึง โอ้โห แม่งไม่เป็นหรือเปล่าวะทำไมมันปลา โอ้โหปลาขวานแบบไม่ดักกันเลยอะ ผมอุตส่าห์หลบครับผม ยิงยากเว้ย มา ลุยต่อ ลุยต่อหมอยู ตัวนู้นอ้อมหลังยิงเพื่อนผมโคตรนักเลง นักเลงหัวไม้ด้วย โอเค ตายไปมึง ทำทรงนักเลงหัวไม้ก็ตายไปมึง กูนั่งเว้ย โอ้โหเอ้ย มุมมันดีกว่าครับผม มันได้มุมจ่าไง มุมจ่าจาพนม จาพนมเปญ โอเคผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ยิงแบบหลายๆตัวแบบทีเดียวสักที ตายเดี๋ยวมึงไอสัตว์ตึงมาก ตึงมากรากหมา โอ้ยโอ้โหมันผลักดูมันผลักผม โอ้ผมยกผมลอยกลายเป็นคนบนฟ้า โอ้โหไม่ตาย
Enemies halfway to victory.
Show yourself.
มันยกผมลอยกลายเป็นคนบนฟ้าแล้วเมื่อกี้แต่ผมเห็นหนึ่งไง โอ้โหหลังก็มา หน้าก็มี อับปลีไหมล่ะคิดดูอีก8ตัว อีก8ตัวผมก็เป็นไทยละ หวยโง่เอ้ย ปืนเฮ่นี่ไม่น่าเล่นเลย ติดเหี้ยอะไรเนี่ย มาดิสัตว์ โอ้อย่ายิงเยอะโอ้โหดูดิมันยิงเยอะจัด มาผมรอเอาแพทเดสเต็ปนะ ผมจะเป็นเจ็ตใจย่องเลย โอ้โห ไอ้เปรตนั้นมันยิงผมหลายตัวละ เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหได้เลยมึงไอสัตว์ โหพอผมเล่นปืนกากๆก็เป็นเงี้ย ปืนเนี้ยปืนกากผมบอกตรงไม่ใช่ปืนเก่งอะไรหรอก ยิ่งระยะเอ้าไอสัตว์โอ้โหมาวางมันไม่ได้เห็นอีก กูเปลี่ยนปืนทันไหมเนี่ย อีก7ตัว ไม่น่าถึงไอสัตว์ ถึงอยู่แล้วคนมันโหด ไอเปรตนั้นยิงกูจังเนี่ยเปรตเนี่ยโหดูดิมันดักแบบ ผมไม่มีแพดเดสเต็ปไง ผมเดินมามันก็ได้ยินเสียงละ ตังขาด500เนี่ยยิงไม่ได้เลย เหมือนมาให้แม่งปั๊ม เหี้ยอะไรวะเนี่ย
They saw me put the trip mine down.
โอเคตายไปมึง มาดิสัตว์โห ตกใจหมดเพื่อนกัน มันเกิน ไอ้เปรตเนี่ยผมเจอแล้วไม่ใช่เปรตนี้ อีเปรตอีกตัว คนละเปรต คนละเปรตคนละเศษสวะ โอเคอีกตัวตายยัง โอ้ โอเคตายไปเลยมึง ไอตัวนี้ก็เปรตเหมือนกัน เปรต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  ไหนวะโอ้โหเฮ้ยหาไม่เจอ โอเค ทันไหมเนี่ยทีมมันจะจบละผมขออีก3ตัวผมก็ถึงแบบ เป้าแล้วนะ ผมก็ถึงเป้าสายันแล้วนะ โยนระเบิดไป ไม่รู้ไปออกไหนครับผมกดไปก่อน เฮ้ยโหเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ามันจะตายละ โอเคตายไปมึง ทำตึงดีนัก ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์โนไดมอน ยักษ์โนไดมอนยักษ์โดนโอ้โห ตัวมันแย่ง กูจะถึงเป้าอยู่ละเอาดิแย่งอีกดิโอเคดีกูไม่ต้องเล่น ไอ้สัตว์ให้แม่งแย่งอย่างเดียว ตายไปโง่ เฮ้ยผมเจอแล้วตัวทีเด็ด โอ้โห จะถึง20ตัวอยู่แล้วกูว่าไม่ถึงอีก มา แค่20ตัวเนี่ยถ้ามันไม่แย่งอะผมถึงไปละ ขอขวานทีวะ ถึง โว้วไอ้เหี้ยนี่มาอีกละ เอาไว้ตาย สวย กูไม่ชุบไอ้สัตว์แย่งกู โอเค มา21แล้วนะผมขอไป20อย่าเผาอย่าเผา ขอร้อง จะมาเผาผมหน้าด้านๆในสันดานคิดดู โว้วโว้วโว้ว แมงมุมเหรอไอ้สัตว์เล่นแมงโอ้โหโดดลมไม่พ้น <laughs> วิชาไม่ถึงไง ไม่เอาแมงมุมมาขยุ่มผมวะ แต่ผมได้22ตัว ก็สบายใจละ ทีมกูไหวปะเนี่ยสัตว์
Nearing victory.
ตัวนู้นมันจะอ้อมหรือเปล่า มันอยู่ไหนของมันวะ โหไม่น่าทันละกูว่าทีมแพ้ละ
Enemy needs one kill until victory.
ถ้าทีมเราตายอีกหนึ่งคนแพ้เลย ผมได้ยินเสียง เอาตายแล้วเหรอ โอเคเอ้าอะไรไม่โดนอ่ะ เนี่ยกูเนี่ยตายสัตว์จบเลย ควายเอ้ย แพ้ครับผมแต่ได้22ตัวประมาณนี้แล้วกัน